เออมีชื่ออยู่แล้วว่าเพลง Have You Ever Seen the บางเลน
ใช่หรือเปล่าเพลงที่อะไรไปร้องบางเลนฝรั่ง
บางเลนบางเลน
อ๋อบางเลน
เออ
อ่าได้
ภาษาอังกฤษมันดิ้นได้
ก็ฟังกันให้เพราะกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขอหยิบเครื่องดนตรีแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าเพลงนี้ขาดเครื่องดนตรีชิ้นนี้ไม่ได้
ครับผมครับเฮ้ย ล้วงอะไรอ่ะ
เอาไข่ไง
ใครอะไร
โอ้โห
ไอเวรใจหายใจคว่ำเลย
มีไข่ทองด้วย
โอเค
มีไข่ทองเป็นของตัวเอง
โอเคพวกเราพร้อมนะ
รับชมรับฟังครับ
Music
Seven told me wrong and go With your soul is round the more
พาตา
We sound for you.
I wanna know have you ever seen the rain coming down Journey day? Yeah.
เอ่อต้องขอประทานอภัยนะครับแฟนๆด้วยนะครับเพลงนี้เราเพิ่งแกะกันมาวันนี้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวมาฟังเต็มๆได้คืนพรุ่งนี้ก็มาฟังได้
รับรองว่าพรุ่งนี้จะดีกว่านี้ครับ
ครับผมแต่ว่า
โอ้ย
นี่พวกเรา ดูดิบนเวทีอะเขามองมาที่โต๊ะเรานะเนี่ย
เออว่ะ
เขาคงอยากให้อาหารช้างมั้งมึง
แขกเพิ่งเข้ามาใหม่
ก่อนอื่นนะครับขอต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ
ครับผมเพิ่งมากันเหรอครับ ไม่รู้เวลาเวลาร้านก็เปิดกี่โมงครับ
เว้ย
เออล้อเล่งนะ
เราเล่นครับหยอกกันนะครับ
บอกตรงเลยนะครับสามคนเนี้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยพร
ฮะ
สามคนนี้มึงโอ้เปล่าวะ
ก็นะ น้องน้องที่มีกิฟติดผมอะ เหงือกไขไงจ๊ะ
ไม่ใช่หมูแผ่น
น่ารักมากเลย
เออ
เหงือกเหมือนหมองข้างพระเลย
ชายคนนั้นสิ
หยอกเย้ากระเซ้าแยกกันเพื่อความขบขัน
ตาเป็นมันเลยอ่ะ
บ้าเหรอ
ดูดิดูดิ
จริงเหรอวะ
จริงดิอันแน่
อันแน่
จะบ้าเหรองัดนมเดี๋ยวทิ่มให้นมแตกเลย นี่แต่ว่าทอง เขาเขามองเจาะจงเนี้ยมึงเลยนะ
เออ
แอนวิท หน้าตามึงแจ่มใสเลยเหมือนลิงเจอกล้วยเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยพวกไส้หิวเลย
โอเค
วันนี้ ผมจัดเพลงพิเศษให้กับ สุภาพสตรีที่สวยที่สุดของค่ำคืนวันนี้ น้องที่ใส่เสื้อกั๊กถักด้วยหมวยพรม
ไหมพรม
เขาหมายถึงเราหน้า
นะครับขอเชิญรับฟังครับพิเศษสวดสำหรับน้องใส่เสื้อไหมพรมเลยนะครับ
เอาเลยไอแอนวิทเจอเนื้องอกแล้วเว้ย
เนื้อคู่
หากผมรักคงจะเพียดมากไหม รักรวยหัวใจ แม้มันจะแข็งเครื่องคุง กงกลางความรัก มันห้ามยากนะคุง ป่วยให้ผมว่าวุ่ง รักคุงต่อไปเถิดนา ทรูก็
ผู้จะให้ผู้ชม
ร้องเพลงเยี่ยงวะ
เป็น
เพลงฝรั่งมันมันไม่มีเหรอ
เพลงสากลเหรอครับ
เออเพลงฝรั่งอ่ะ
เออถ้าพี่ต้องการก็เดี๋ยวผมจัดให้ครับเพลงสากลนะครับ
เออดีดีดียอด
ครับครับ
ครับผม
ยอด
ครับผม
เดี๋ยวตามคำขอของแขกผู้มีเกียรติท่านหนึ่งก่อนเออเดี๋ยวต้องขอโทษท่านผู้มีเกียรติโต๊ะอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่ชายวัยรุ่นใจร้อนสักเพลงหนึ่งก่อนกันแล้วกัน
ครับผม ครับผมนะครับเราตามใจทุกโต๊ะครับ
นะครับ เดี๋ยวจัดให้เลยครับเพลงฝรั่งตามคำขอครับสักเพลงอ่า
เออชื่อเพลง F V T V S V V F บริตอมครับ
เพลงอะไรวะ
ก็ S time V V F V V F บริตอมไง
ไอ้ต่อมนี่อะไรล่ะ
มึงจะถามว่าให้กูอายทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยตั้งแต่บางเลนแล้วมึงกับเพลงเมื่อกี้จัดไปเลยครับ music
ครับผม Oh no and me lay and the quay in the choir min quet and the quad and the say in the now
โอ้ย
my house away อะโหนสลิงยูดีเดอาดีเดอาดีแดด อาดีดา
เอาไนกี้ไปเข้าไหม
เฮ้ย
ไนกี้อ่ะ
แม่งเอ้ยแต่กูไม่ติดบวชให้แม่กูนะมึง
โอ้โห
เอ่อเอ่อไอ้ไอ้งอก
อะไร
ได้ไนกี้ได้ไนกี้มาข้าง
เฮ้ยบอกเขาขอเป็นข้างขวาไหมข้างซ้ายเยอะแล้ว
เราชาวคณะภาคภูมิใจมากครับตั้งแต่เรารวมตัวกันเป็นวงเป็นคณะขึ้นมาเราไม่เคยซื้อรองเท้าใส่เองเลย
ตลกเป็นมากด้วยเหรอ
ผมไม่ตลกกับพี่นะครับ
ฮะ กูเพื่อนเล่นกับมึงเหรอ
ไม่ได้เพื่อนเล่นครับแต่พวกกูอยากเล่นเป็นเพื่อนอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องหรอกธรรมชาติลงโทษมั้งแล้ว
ทำก็ได้ไหมอะ
ตายเปล่าวะ
ไม่ทัน เธอปล่อยแสงสีแดง